สวัสดีครับ สวัสดีครับนะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะฮะลุงดิ่งเพชรยนต์นะวันนี้มีรถสวยน่าใช้มาแนะนำหนึ่งคันนะเป็นโตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง จี นะปี สองพันสิบแปด นะเลขไมล์ หนึ่งแสนโลพอดีเลยนะฮะรถ หก ปีนะใช้ปีละหมื่นนิดๆนะฮะใช้งานน้อยมากนะแต่ได้หล่อๆเท่ๆนะครับไม่พอนะฮะ คันนี้ยังฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญาใครสนใจด่วนเลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆหล่อๆเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะใครได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะผมบอกเลยนะคุ้มค่าจบแน่นอนนะฮะเพราะว่าคันนี้มีมาให้ครบเสร็จสรรพแล้วนะนะอ่ะก่อนไปรับชมนะฮะดูตัวออปชั่นโครงสร้างรถนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะฮะจะได้มีกำลังใจนะถ่ายคลิปลงให้ดูนะบ่อยๆนะฮะอ่ะนี่อย่างที่เห็นนะแค่ดูจากด้านนอกเนี่ยฮะก็หล่อก็เท่แล้วนะฮะนี่เขาเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี นะปี สองพันสิบแปด นะปีไม่ลึกมากแล้วเลขไมล์ หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะใช้ปีละแค่หมื่นนิดๆนะนะฮะเรทใช้งานน้อยเนี่ยต้องปีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สามหมื่น โลแต่คันนี้ปีละหมื่นนิดๆนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานอีกยาวๆนะอ่ะไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยเขาได้ชุดแต่งมาแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะแล้วไปดูตัวโครงสร้างตัวออปชั่นของรถกันนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะนี่มารอรอแท้เท่นะฮะ ของแท้เดิมนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะนี่ฮะอ่านี่ไฟหรี่มีมาให้นะไฟตัดหมอกมีมาให้นะตัวเอ่อกรอบเนี่ยจะเป็นตัวเป็น no black เป็นดำเงานะเสริมความดุดันเสริมความหล่อเท่นะตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับนี่ฮะไฟ daytime เขาจะซ่อนอยู่ด้านในนะฮะอันนี้จะเป็นไฟหรี่นะฮะเนี่ยได้ชุดแต่งอ่าเป็นของตัวเอสปอร์ตี้นะฮะนี่ฮะมีตัวคลิปแดงแถบแดงมาให้นะฮะนี่ลิ้นแดงนะก็จะ match กับตัวทางล้อนะฮะล้อเป็นคอสมิกนะฮะขอบสิบเจ็ดนะยางเป็นปียี่สิบสามนะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะนะใช้งานยาวๆเลยนะดูดินะฮะอ่ะไปชมภายในห้องเครื่องกันนะดูฝากระโปรงนะให้ดูก่อนไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะพร้อมใช้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกัน ไปให้ชมโดยรวมกันนะนี่นะฮะ โอ้โห มานี่ด้านนอกว่ากริบแล้วด้านในเนี่ยนะกริบไม่แพ้กันนะฮะหัวน็อตแท้เดิมนะฮะน็อตฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะอยู่ครบหมดจบนะฮะซีลอ่อนเดิมนะติ๊กเกอร์ ใสนะติ๊กเกอร์กันรอยนี่ฮะยังอยู่อยู่เลยนะรูคมต่างๆกลมสวยนะฮะชัดเจนนะปั๊มนูนอยู่ครบหน้าเม็ดองค์เม็ดอาร์คนะฮะชัดเจนเลยนะฮะสติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะทั้งซ้ายและขวานะฮะน็อตกงน็อตแก้มนะฮะ อ่านี่ฮะร่องรอยเม็ดอาร์คปั๊มนูนนะฮะร่องรอยเม็ดสปอตตะเข็บเดิมนะ สวยๆใสๆอย่างนี้นะรอบคันนะฮะหัวกะโหลกโช้คนะฮะเม็ดอาร์คนะ นี่ฮะคานเดิมนะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนี่ฮะ โอ้ไทยโคอิโตะนะหมุดพลาสติกต่างๆไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะฮะไม่มีเสียงกรอบแกรบแน่นอนนะนี่ดูสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับชัดเจนเลยนะศอกกงศอกแก้มนะฮะปั๊มนูนนะปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบหมดเลยนะฮะตัวเครื่องนะฮะฝาเสื้อสูบนะฮะไม่มีโกร่งนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะฮะไม่มีเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลนะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะ นี่สวยๆใสๆนะฮะบางเดิมรอบคันนะนะฮะสายไฟต่างๆนะอยู่ครบอยู่ดีเดิมนะฮะไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะฮะไม่มี ตัวยางนะไม่มีการแตกรั่วซึมนะฉนวนกันความร้อนนะฮะแผ่นกันความร้อน ตัวเครื่องนะนี่ฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะไม่ต้องกลัวนะอันนี้มันเป็นฝุ่นนะนะครับเป็นคราบนะไม่ต้องกังวลนะเรื่องความสะอาดเดี๋ยวสปาให้นะฮะดูฮะให้ดูชายสเกิร์ตนะฮะนี่ฮะ ไม่คูดไม่เบียดนะนะฮะไม่คูดไม่เบียดไม่ชนไอตัวอะไรนะไม้กั้นร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นแหละนะฮะพูดพูดเลยกัน นะฮะส่วนมากจะโดนกันนะเท่าที่ผมเจอนะฮะเป็นของ S Sporty นะฮะนะล้อแม็กบอกไปแล้วนะฮะนะเป็นของ Cosmic นะขอบสิบเจ็ดนะดูมีเส้นแถบแดงก็จะ match กับตัวด้านหน้าเขานะที่ที่มีเป็นตัวลิ้นแดงนะฮะแล้วใส่ปั๊มนะฝาครอบปั๊มนะมาด้วยนะเป็นสีแดงนะฮะสเกิร์ตด้านข้างนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้านะนี่มีตัวแถบแดงมาเช่นเดียวกันนะ อ่ะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะอย่างที่แจ้งไปนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะแท้เดิมเลยนะฮะ เห็นไหมโตโยต้านะฮะ นี่ฮะ อ่ะไม่พอนะ นี่หูกระจกมองข้างนะปรับแล้วพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้นะคิ้วกันสาดประตูของโตโยต้านะมีตัวกิฟมาให้เสร็จสับนะ มือเปิดนะเป็นโครเมียมนะฮะคันนี้กุญแจสำรองมีให้ทั้งสองดอกนะฮะครบจบจริงนะผมบอกเลยนะฮะนี่ฮะกระจกแท้เดิมนะ ซีลอ่อนเดิมนะตะเข็บเดิมนะฮะประตูนะฮะไม่ตกไม่หล่นไม่เป็นสนิมนะพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังเดินด้ายแดงมาเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะแผนอ่า แป้นสวิตช์นะเป็น piano black เป็นดำเงานะฮะได้ชุดลำโพงมาดูด้านหน้านะ ชายบันไดนะฮะนี่ ไม่มีร่องรอยปลายรองทงปลายรองเท้าขีดข่วนนะฮะนะ ตัวเบาะภายในนะเป็นเบาะหนังนะฮะคุมโทนดำนะเดินตะเข็บด้ายแดงมาฟูๆตึงๆนะฮะไม่มีปริไม่มีแตกนะฮะสภาพสวยพร้อมใช้นะหลังคานะฮะทำเป็นเทาดำมาให้ออกแนวสปอร์ตไปเลยนะฮะนี่ฮะรถ แฮชแบ็กนะน่าใช้นะแล้วดูการแต่งดีไซน์เขานะมันแต่งขึ้นเนาะนะฮะแผ่นเพจนะฮะนี่ฮะไม่พับไม่ยับไม่งอนะตรงปีตรงรุ่นนะฮะสองศูนย์หนึ่งแปดเนาะนะฮะ นี่นะฮะชัดเจนนะ ชัดไหมเอ่ย ย้อนแสงสักครู่นะ อ่านี่ตรงปีตรงรุ่นนะฮะสองศูนย์หนึ่งแปดนะไม่มียับไม่มีพับไม่มีงอไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะหัวนงหัวน็อตนะฮะชัดเจนนะครับนี่ฮะให้ดูรอบคันนะการันตีเลยนะฮะรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะเลขไมล์แท้เดิมนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบทั้งสองดอกนะฮะแล้วก็ได้ชุดแต่งมาเท่ๆหล่อๆนะฮะไม่มีต้องไปเก็บงานเลยนี่พร้อมใช้นะฮะใครได้คันนี้ไปบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะ เลขไมล์หนึ่งแสนพอดีเลยนะหนึ่งแสน แล้วก็กุญแจสำรองก็มีให้นะฮะ นี่ฮะ ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนะฮะเฉพาะแค่ชุดแต่งตัวล้อแม็กอะไรเนี่ยก็โอ้โหหลายหมื่นแล้วนะผมบอกเลยนะฮะ อ่ะมาดูด้านท้ายกันนะฮะนี่เป็นไงปลายท่อคู่นะฮะนี่ปลายท่อไม่ใช่คู่ดิปลายท่อสี่สี่อันนะตัวชุดสเกิร์ตนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้าเลยนะให้ดูนะนี่ฮะคือเขาเป็นแนวอย่างนี้มันมันต้องดูแลรักษาดีจริงๆนะถึงจะอยู่ในสภาพนี้นะฮะนะนี่ฮะชุดแต่งของสปอร์ตี้นะฮะนะ มีมาให้นะมีทับทิมซ้อนแสงนะอยู่ตรงกลางพร้อมกับตัวอักษรนะฮะสปอร์ตี้นะฮะมีมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะมีเซ็นเซอร์กับระยะถอยนะฮะนี่มาสองจุดนะนะฮะ นี่แบบฟังนะครับอยู่อย่างนี้นะ นี่ไอเดียงถัดมานะนี่ตัว G นะฮะตัว G ตัวอักษรยาริสนะฮะ โคมไฟแท้เดิมนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีน้ำค้างเข้าแน่นอนนะไล่เรียงถัดมานะฮะนี่ไล่ฝ้าหลังนะกระจกแท้เดิมนะปัดน้ำฝนหลังนะฮะ มีสปอยเลอร์หลังนะชุดแต่งสปอร์ตี้นะเป็นแถบแดงเห็นไหมดีดีไซน์ออกเป็นขาวดำแดงนะฮะสวยใสครบทุกมิตินะฮะลงตัวนะฮะหลังคานะฮะสีไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะนี่ฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะเสาอากาศแบบครีบฉลามเป็น shark fin ให้เสร็จสรรพนะอ่ะเปิดชมกันหน่อยนะครับได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทถ้วนนะฮะใครสนใจด่วนเลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะ นี่ฮะ ได้แท้เดิมนะไม่ขยับเลยนะฮะผมไฟท้ายแท้เดิมนะไทโกอิโตะนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะฮะซีลเดิมนะหัวนงหัวน็อตนะฮะชัดเจนนะครับ นี่ฮะ มีแผ่น ปิดอ่าสัมภาระท้ายนะติดมานะบางคันไม่มีนะหายไปแต่แผ่นนี้ผมเคยซื้อให้ลูกค้านะแพงเอาเรื่องเลยเกือบ ห้าพัน นะฮะ อ่ะมาดูที่นี่ฮะเป็นชุดป่ายางนะฮะแม่แรงเครื่องมือนะฮะปั๊มลมน้ำยามีมาให้ครบเสร็จสรรพนะนะฮะท้ายเดิมนะฮะการลอยท้ายไม่ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะฮะเบาะแถวสองเนี่ยสามารถปรับพับเอนได้นะฮะนะนี่หรือจะมีตัวฐานเนี่ยบางสัมภาระนะบางทีใส่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะของมีค่านะฮะ MacBook นะฮะไอพง iPad ได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยฮะล้อแม็กอลอยนะโอ้สวยเท่เลยลงตัวนะฮะคันนี้ เลขไมล์น้อยด้วยนะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบอีกต่างหากนะฮะ นี่ครับสภาพสวยพร้อมใช้นะฮะโครงสร้างเดิม body เดิมนะได้ไปเนี่ยคุ้มค่าใช้ยาวๆเลยนะฮะเป็น smart keyless นะนะฮะ เป็น push start นะอ่ะดูฝั่งคนขับนะเท่าที่เจอเนี่ยนะ มี มีร่องรอยตรงนี้พนักเท้าแขนนะของคนขับนะฮะแต่ไม่ปริไม่แตกนะนี่ฮะ เป็นเหมือน ยุบตัวนิดๆนะฮะ ตัวแป้น ฐานแป้นเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะฮะประตูไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะนะฮะ ชายบันไดนะฮะคนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะนี่ฮะร่องรอยขีดข่วนจากปลายรองเท้านี่น้อยมากนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้นะไม่ต้องกังวลนะฮะหัวน็อตแท้เดิมนะน็อตประตูหลังนะฮะไล่เรียงถัดมานี่สติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนแอร์บงแอร์แบ็กนะนี่ฮะ สวยใช้สวยใสชัดเจนนะฮะนี่ได้บางเดิมแน่นอนเบาะคนขับนะฮะใช้งานเยอะสุดฟูฟูตึงๆไม่มีปริไม่มีแตกไม่มียุบตัวไม่ต้องเสริมหมอนหนุนเบาะใหม่นะครับ พร้อมใช้จริงๆนะฝ้าหลังคานี่ฮะสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีร่องรอยอักขระนะนะฮะ นี่พร้อมใช้เลยนะฮะอ่านี่ฮะไล่เรียงถัดมานะฮะนี่เป็น push start นะฮะปุ่มกดสตาร์ทนะมีตัวปิด เตือนเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็ตัว traction control นะการลื่นไถลนะนี่ฮะมีมาให้เสร็จสรรพเนี่ยโอ้นี่ตัว tag เข้าเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะของศูนย์โตโยต้ายังอยู่อยู่เลยนะครั้งต่อไปหนึ่งแสน เจ็ดพันนะตอนนี้เลขไมล์เดี๋ยวดูพร้อมกันนะพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction นะทั้งซ้ายและขวานะฮะ จอนะฮะ จอนะนี่จอแท้เดิมโรงงานนะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะแล้วก็ ซี ดี นะฮะ แอร์นะฮะแอร์เป็นออโต้นะลูกค้านะแสดงผลเป็นดิจิตอลนะฮะ นี่ฮะไล่เรียงถัดมานะฮะ ตัวเบรกนะเอ้ยตัวเกียร์นะเป็นเกียร์ ออโต้นะมีโหมดสปอร์ตโหมดเบรกนะครับ นี่ฮะสวยใสคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้เนาะนะ อ่ะ เดี๋ยวผมทวนให้นะนะครับสวยใสอย่างนี้นะครับ รีบเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า ไม่อยู่ไม่นานแน่นอน อ่ะคันนี้นะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบแปด นะฮะรถมือเดียวจากป้ายแดงนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลนะครับ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะฮะคันนี้สนนราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทถ้วนตลอดสัญญาใครสนใจ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ด่วนได้เลยเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะอยากสอบถามข้อมูลตรงไหนได้นะฮะนะแต่ถ้าใครต้องการเนี่ยนะมีบริการไฟแนนซ์นะเซ็นถึงบ้านถึงที่นะฮะนะฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะผมลงคลิปใหม่เกือบทุกวันนะฮะเผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจเนาะจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ